ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ปิ่นเองจ้า วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเกมให้เพื่อนๆนะคะ ได้ไปลองเล่นกันดูนั่นเอง เป็นเกมฟรีที่อยู่ใน Steam นะคะ สามารถเล่นได้เพลินๆเลยนะคะ ชื่อเกมก็คือ Dodge It นะคะ คอนเซปต์เกมเนี่ยก็ง่ายๆมากเลยนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องเดาะบอลเพื่อให้ไปเก็บลูกกลมๆสีดำๆนะคะ โดยที่เราจะต้องหลบอุปสรรคก็คือจุดสีแดงนั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ เราจะต้องคุมแรงให้ดีๆนะคะ ไม่งั้นเนี่ย เราสามารถทำให้ลูกบอลเราเนี่ยหลุดออกนอกจอได้นะคะ โดยวิธีการเล่นเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะ มีการบังคับทิศทางซ้ายขวาแล้วก็เดาะบอลแค่นี้นะคะ โดยในปุ่มที่ใช้ในการเดาะบอลเนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่ 3 ปุ่มนะคะ ก็คือปุ่ม W ปุ่ม Space Bar แล้วก็ปุ่มลูกศรขึ้นนะคะ ส่วนการบังคับทิศทางซ้ายขวาเนี่ยก็จะมีปุ่ม AD แล้วก็ปุ่มลูกศรซ้ายกับลูกศรขวานะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะว่าถนัดในการกดปุ่มไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ในการเล่นเนี่ยเราก็จะต้องค่อยๆเดาะบอลนะคะ โดยการเดาะบอลเนี่ยก็จะเป็นการกดย้ำๆย้ำๆนะคะ เพื่อไม่ให้ลูกบอลเนี่ยร่วงลงมา ถ้ากดรัวไปนะคะ ลูกบอลเนี่ยก็อาจจะออกนอกจอได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเรากดช้าไปลูกบอลก็อาจจะตกลงไปข้างล่างได้นะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ไปลองเล่นกันดูค่ะ แนะนำว่าตอนเล่นเนี่ยให้เปิดเพลงฟังไปด้วยนะคะ ก็จะได้เพลินๆ แล้วก็เราจะได้มีสมาธิในการเล่นมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะคะ ส่วนเราตอนนี้เนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่แค่ 59 นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บาย